สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่
เฮ้ย
Underwater World พัทยา ข้างในจะมีปลา มีสัตว์ทะเลมากมายเลย เราต้องเข้าไปกันแล้วล่ะ เฮ้ย มีปลาหมึกเหมือนที่เราเคยเล่นหรือเปล่า
ใช่
ที่มันร้องตูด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 ใช่ไหม
นั่นมันปู
เอาปูเหรอ อ๋ออันนี้เป็นปลาหมึกใช่ไหม เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ ปลาน้ำจืดแน่เลย ปลาตะเพียนมั้ง ใช่ป่ะแล้วก็นู่นเหมือนปลาบึก ตัวเล็กๆเหมือนปลาบึกเลย
ปลาตะเพียน
ใครอยากดูเต่า
เต่าเอ้ยเต่า
เต่าซูกาต้า โอ้มีสัตว์ทุกอย่างเลยนะ ไม่ได้มีแค่ปลานะครับเพื่อนๆนี่ปลาเสือพ่นน้ำนะครับ ดูใกล้ๆเลย
ปลาโลนัน ปลาโลนัน
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นปลาโลนันตัวเล็ก ใช่ป่ะ
ปลาโลนัน
เหมือนนะ
ปลาเสือน้ำจืด
ปลาอะไรครับเพื่อนๆรู้จักกันนะ
ปลาเสือน้ำจืด
ปลาคาร์ฟก็สวยนะ บ่อน้ำใสมาก มีปลาตะเพียนว่ายอยู่ด้วย พี่ปื้มปลามังกร แล้วปลา alligator มาดิมันยืนดูตรงนี้ก็ได้
ปลาลิกิโต้
พี่ปื้มเห็นแล้วใช่ไหม
ลิกิโต้
alligator กับปลามังกร อันนี้ปลามังกร นี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่ ปลามังกร
ยืนนะ
ปลาหมอแตงไทย ใช่เหรอ ไม่เหมือนกันเลย
มันหมอแดงไทยมันคือตัวเล็ก
ไม่ใช่ มันไม่เหมือน นู่นปลาหมอแตงไทยอยู่นู่น ว่าไม่เคยเห็น
เพื่อน
มีปลาพี่ปื้มดูปลากระดีตัวนี้นี่ เคยเห็นไหม
อุ้ย
เคยเห็นไหมพี่ปื้มเห็นไหม
นี่
น้องโปรดอ่ะเคยเห็นไหม
ปลาอะไรอ่ะจำไม่ได้
ปลานกแก้วว่าว
ไม่ใช่
ปลาหมอนกแก้วนี่ป้ายเขาเขียนอยู่ ปลาหมอนกแก้ว สีส้มเลยใช่ไหมน้องโปรดโอ้อุโมงค์นี่ไงโอ้พี่ปื้มปลากระโห้
ไหนอ่ะ
ปลากระโห้ยักษ์
ปื้มไม่เห็นอุ้มมาเลย
แม่อุ้มพี่ปื้มหน่อยปลากระโห้ยักษ์เหรอหรือว่าปลากาอู้ เห็นไหมเห็นไหม
อะไร
ปลาช่อนอเมซอนยักษ์เหรอ นี่โอ้โห
ใหญ่นะขนาด
ใหญ่มากนั่นครับแสงสะท้อนหน่อยนะนู่นมาแล้ว ปลาช่อนอเมซอนยักษ์เหรอ นี่โอ้โห
ใหญ่นะขนาด
ใหญ่มากนั่นครับแสงสะท้อนหน่อยนะนู่นมาแล้ว
กัดหัวแล้วปวดเลย
มาแล้ว
เจ็บปวดมันมาแล้ว
พี่ปื้มกับน้องโปรดสองคนยังไม่เท่าปลาตัวนี้ตัวหนึ่งเลยนะครับ
เพื่อนวัดที่
นี่ข้างบนจะเป็นประมาณนี้นะครับ
วัดที่ปลา
มีฟอสซิลเยอะแยะเลย
วัดที่ปลา
ปลาสร้อยนกเขาทะเล
ปลาช่วย
ขอดูแบบชัดๆหน่อยนะปลาสร้อยนกเขาทะเล เขาก็จะมีลาย เหมือนนกเขาบ้านเราอะไรครับ เหมือนนกจริงๆอ่ะแต่เป็นลายที่อยู่ที่ตา เอ้าไปแล้ว อ่ะ
เพื่อนๆหนูมองเป็นหัวใจเลยอ่ะ
ฮะ
หนูมองเป็นหัวใจ
พี่ปลื้มเขาบอกอุโมงค์เป็นหัวใจเหมือนไหมครับเพื่อนๆเหมือนนะปลาเขาจะซ่อนอยู่ตามโขดหินนะ
เมื่อกี้ตกใจ
เขานิ่งมาก
เพื่อนๆพี่ปื้มตกใจเลยเพื่อนนึกว่างู ตรงเสื้อน้องเพื่อน
<laughs> มันอยู่ที่มืดๆใช่ไหม โอ้นั่นไงปลากำลังกินผักอยู่
เฮ้ยผักกาด
ผักกาดบ้านเราด้วยนะเห็นเปล่า
ผักกาดแล้วปลาอะไร
ปลาอะไรรู้ไหมครับทุกคน
ชื่อเหรอ
ไม่มี
ชื่อไม่มีบอกนะ
นี่ไงนั่นไงพ่อนั่น
นี่
อันนี้ปลา
ปลาเดิม
ผีเสื้อนกกระจิบ
ปลาตัวเดิมเลย
ตัวเดิมโน่นผีเสื้อนกกระจิบนะ
เพื่อนตัวเดิมอ่ะ
เพื่อนเพื่อนน้อง
เพื่อนๆดูอะไร
นี่
ไหน อะไรอ่ะ ปลาการ์ตูนเจอแล้วทุกคน
นี่เจอแล้ว
นีโม่ตัวเล็กน่ารักซ่อนอยู่ตามปะการัง
โอ้โหเพื่อนเพื่อนของเด็กๆนะ
เพื่อน
ขวัญใจของเด็กๆทุกคน
ตก เพื่อนตรงปาก
นู่น
การังขาว
ปะการังก็น่ารักเนาะ
โอ้นู่นไง
ใช่
เหมือน
นู่นไง
เขาเรียก
บ้านเขาเลยอ่ะบ้านเขาว่า
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ปะการังอะไรสักอย่างนั่นแหละ
พ่อลงอยู่ตรงนี้
อยู่หลบอยู่ตรงนั้นก็มี
ไปที่อื่นเถอะ
เขาจำลองให้เหมือนบ้านเขาที่สุดเลยอ่ะ
เพื่อนปลาอะไรปลาปากจู
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรทุกคนปลาเก๋า ปลาเก๋าลายมาก
เพื่อนดู
ปลาเก๋ากับปลากระเบนจุดฟ้า
นู่นนี่ไง
ว้าวปลากระเบนสวยมากโอ้ยมันพ่นทรายอยู่อุ้ย
ปากกระเบนจุด
อุ้ย
ปากกระเบนบด
อุ้ย
ปากกระเลนบตโล
เอ้ย เขาเป็นลายจุดๆสีฟ้านะครับกำลังมุดทรายอยู่
เป็นไรทำไมทำปาก
เอาอีเพอ
ใช่ปลาเก๋าไหมแม่นี่ใช่ไหม
ไม่มีทะเล
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ปลาเก๋าไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาเก๋าไม่ใช่นะตัวเนี้ย
พ่อปลาเป็น
เหมือนปลานกแก้วเลยพี่ปื้มพี่ปื้มพี่ปื้ม เหมือนจะใช่นะปลานกแก้วถ้าพ่อดูไม่ผิดที่ปลาเขาอนุรักษ์ว่าห้ามกินในประเทศไทยแล้ว
เป็น
กำลังจะสูญพันธุ์
พ่อ
ครับ
เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนๆปลากระเบนจุดฟ้าใช่ไหมน้องโปรด
เราไม่ใช่ลูกของเรา
พี่ปื้มเจอปูแมงมุม
ฮัลโหล เฮ้ยปูทาราบะหรือเปล่า
ปูแมงมุม
เฮ้ยปูอะไร
สูง 15 เมตร
Japanese Giant Spider Crab
ปูแมงมุม
ปูแมงมุมญี่ปุ่นยักษ์
เห็นไหมพี่ปื้มบอกแล้วพี่ปื้มพาดู
<laughs> ไหนน้องโปรดจะให้ดูตัวอะไร
ตัวอะไร ตัวอะไรไม่เห็นได้เลย
ไหนอ่ะไม่มีอะไรเลยเหรอ
ปลาเหมือนก้อนหินเลยเมื่อกี้
โอ้ยได้ข่าวว่าปลาตัวนี้มีพิษร้ายแรงนะ
จริงเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดใช่ครับ
ชื่ออะไร
ชาวประมงจะกลัวมากห้ามจับเด็ดขาด
แบบเหมือนก้อนหินเนาะ
ใช่ใช่อันเนี้ย
มันจะพังตัว
มันจะพรางตัว
และไม่เหลืออยู่เพื่อนๆ
ฮะ
มันจะพังตัวเป็นหินอย่างนี้ แล้ว
รอเหยื่อเข้ามาใกล้ๆใช่ไหม มับเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ตัวนี้แหละอันตรายมากปลาจะกลับลายบ้างที่เราไปดำน้ำเจอหรือเปล่าตัวนี้เปล่า
ปลาอะไร
ปลาสีม่วงเหรอ
ไม่ใช่
มันเป็นไฟหรือเปล่า
ปลาที่เราไปตามน้ำก็คือปลา
ประกับลายเสือ
กับปลาเสือ
ว้าวเข้าอุโมงค์แล้วนะครับทุกคน
เนี่ยพ่อเนี่ย
หาน้องโปรด
ปลา
รู้ชื่อปลาไหมบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว นี่มาแล้วโอ้โห
แม่แม่
ว่ายเร็วมาก
แม่
ไม่เคยเห็นตัวนี้
พ่อ
ปลาเข็มเปล่า
ถ้าเรามีตุ๊กตาปลาแล้ววางต
<laughs> วางไว้ตรงนี้เหรอ
รงกู้แล้วปลามันจะมาทักทาย
มาทักทายเราเลยเหรออ๋อครับ ครับ น้องโปรดเรียกเพื่อนๆมาดูปลา ปลาอะไรกันนะเพื่อนๆตัวแหลมๆนี้ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ นู่นๆข้างบนพี่ปื้ม น้องโปรดดู ว้าว นี่พี่ปื้มแบบใกล้ๆตัวนี้เขาว่ายใกล้ๆเรา เห็นหรือเปล่า นี่พี่ปื้มนี่ใกล้มาก ปลาอะไรครับทุกคนโอ้ตกใจหนีไปแล้วปลากระมงขี้ฟ้าเจอแล้วครับทุกคน
ไหน
นี่สามตัวว่ายคู่กันเลย
ไม่ปื้มไม่ต้องปีนเลยพี่ปื้ม
เยอะแยะเลยนะครับทุกคน โอ้ตัวนี้ตัวสีขาว สีขาวนวล
เฮ้ยพ่อ
สีขาวสวยค่ะ
เขาเรียกว่าปลาที่ตังเบ็ดครีบเหลืองตัวเนี้ย
ปลาที่ตังเหรอ
กระจกตรงนี้พอจะใสหน่อยเนาะ
เพื่อน
ว้าว ใหญ่มาก ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับทุกคนใหญ่มาก โอ้โห
พ่อปลาฉลามอะไร
ไหน ปลาฉลามทรายหรือเปล่าโอ้ยปลาฉลามมาแล้วทุกคน ไหนเราไปไหนแล้วนี่ฉลาม
ปลา
ตัวอะไรเนี่ยหมอทะเลหรือปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าเหรอหมอทะเลเปล่าปลาพยาบาลแท้เจ้าปลาตัวนี้อยู่ จับหางมันได้ไหม
มาใกล้เรามาก
<laughs> ฉลามมาใกล้เลยเหรอ มาแล้วฉลามไปแล้ว โอ้พี่ปื้มนี่
อะไรพี่ปื้มอีกแล้ว
บิ๊กเบิ้ม บิ๊กพี่บิ๊กเบิ้ม พี่บิ๊กเบิ้ม นอนเฉยๆเลยโอ้ฉลามวิ่งผ่าน พี่ปื้มหางเครื่องบิน เครื่องบิน
เฮ้ย
เครื่องบินหรือเรือ เรือ
บิน
เครื่องบินหรือเรือแน่ หางเครื่องบินน่ะเนาะ โอ้ใหญ่มาก น้องโปชอบตัวไหนครับ
สีขาว
สีขาวเหรอตัวนี้เหรอ ตรงนี้ก็จะมืดๆหน่อยพี่ปื้มประตูเรือดำน้ำ
ตัวนี้ปื้มถ่ายไว้แล้ว
ตัวนี้เหรอเฮ้ยมาถ่ายตอนไหนอะ เดินมาก่อนเหรอ <laughs> ตามันใหญ่มาก